ดูดวงชาวราศีมีน เทวดาเข้าข้าง โชคเข้านะครับผมอำนาจบารมีวาสนาดวงชะตาของท่านจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่ง The Magician ชาวราศีมีนไม่รวยให้ได้ให้รู้ไปนะครับผมเพราะว่าโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนากำลังอยู่ในดวงชะตาของท่านท่านจะร่ำรวยรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินตกตำแหน่ง10เหรียญ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาก็เรียกออกรถใหม่ป้ายแดงมีโชคมีลาภมีเงินทองมีบารมีวาสนาตกตำแหน่งที่ดีแล้ว เตรียมตัวพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายขอทำนายว่าไม่นานจะมีการเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดในระยะเวลาอันการใกล้นี้เพราะฉะนั้นการที่ท่านจะได้โชคลาภเป็นเรื่องปกติไปเลยจะมีโชคมีเงินทองไหลมาเทมาจับเงินได้เงินจับทองได้ทองทำธุรกิจการงานการเงินเป็นรับทรัพย์รวยโชค ถ้าได้เจอ partner ที่ดีได้คนที่ใช่ลูกค้าเก่ากลับมาสนับสนุนค้ำชู จนตกตำแหน่งได้รับถ้วยทอง10ถ้วยทองบังเกิดขึ้นในโชคชะตาท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย รับทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังทำให้ท่านพลิกเปลี่ยนแปรผันแต่ว่าคนที่จะพลิกเปลี่ยนแปรผันเป็นคนที่มีความสามารถพอตัวเป็นคนวัยกลางคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือ ท่านเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดีตกตำแหน่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างสนับสนุนค้ำชู ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคแต่ให้ระวังกับใครบางคนที่เข้ามาชิงไหวชิงพริบเข้ามาใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายมันคบไม่ได้คนประเภทพวกนี้ให้หลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงตกตำแหน่งหนึ่งเหรียญใหญ่ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา เทวดาบนสวรรค์ชั้นฟ้าส่งมอบเหรียญใหญ่ให้แก่ท่านก็แปลว่าแจ็คพอตโชคใหญ่กำลังจะเข้ามา การที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันบ่งบอกถึงลักษณะนิสัยของคุณ นะครับคุณเป็นคนเด็ดขาดคุณเป็นคนเด็ดเดี่ยวห้าวหาญนะผมคุณเป็นคนนะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันอย่างรวดเร็วนะผมคิดปุ๊บทำปั๊บนะครับอย่างทันทีทันใดเป็นคนมีสติปัญญาเป็นคนที่เอาตัวรอดได้เกี่ยวกับเรื่องความรักเป็นคนที่สามารถปลดล็อกหัวใจของคุณเอง คุณเป็นคนที่สามารถช่วยเหลือคนอื่นนะครับต่อยอดได้เป็นสะพานบุญให้กับคนอื่นได้ดี นะครับผมในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนานะครับช่วงชะตาบางช่วงเรื่องเงินใหญ่กว่าคุณงามความดีเพราะฉะนั้นระวังเรื่องนี้เรื่องเดียว แล้วคุณรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกตกต่ำรู้สึกย่ำแย่รู้สึกไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับใครนะครับพยายามปิดกั้นตัวเองทุกสิ่งทุกอย่างเพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจให้มองการไกลถึงอนาคต ให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันให้พัฒนาอย่างก้าวกระโดด ดวงของท่านปกปิดซ่อนเร้นในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกั้น ผมได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ยิ่งให้ยิ่งรวยโชคยิ่งให้ยิ่งสุขสมสมหวังดังใจหมายดวงชะตาตกตำแหน่งเอเมอรัล นักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นอัศวินขี่ม้าถือดาบ ดวงชะตาแบบนี้เขาเรียกว่าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา นะผมโชคชะตายังเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีท่านได้รับส่งมอบถ้วยทองจะได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายหลากหลายอาชีพพ่อค้าแม่ค้านักแสดงนักร้องนะครับผมตำรวจทหารจะได้เจอกับผู้คนเยอะแยะมากมายจนทำให้ท่านแบกภาระไว้หนักหน่วง นะครับแบกภาระแทบจะทนไม่ไหวให้ท่านออกเดินทางไปจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรองจะมีรายได้สูงขอทำนายว่าในโชคชะตาจะเริ่มหมดหนี้หมดสิน นะผมหนี้สินต่างๆที่ท่านมีเกิดขึ้นจะได้หมดหนี้ท่านจะเริ่มร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองปีศาจหมู่มารนางมารร้ายจะได้ไปจากตัวท่าน นางปีศาจจิ้งจอกเก้าหางมันได้ไปจากตัวคุณแล้ว ก็คือความยากจนนะผมเขาได้ไปจากตัวคุณแล้วนะปีศาจหมู่มารนางมารร้ายตกตำแหน่ง Judgment นะผมเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้าเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหวให้ท่านอดทนอดกลั้นได้ส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองก็ต้องทำตัวทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่เห็นตกตำแหน่ง The Fool ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบาย นะผมสิ่งต่างๆที่ใครบางคนเข้ามาโออกเอาใจนะครับเลียแข้งเลียขา นั้นท่านจงทำเป็นเรื่องปกติท่านต้องมีบริวารนะไม่มีบริวารอยู่ไม่ได้ นะผมการที่ท่านได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลให้ท่านตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าตกตำแหน่ง8ไม้เท้า จัดหนักจัดเต็มมุ่งตรงอย่างเดียวอย่าไปสนใจกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว The Sun บังเกิดปักธงรอ จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง ครับผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลทำให้ท่านรู้สึกฮึกเหิม การที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นบ่งบอกถึงว่ากล้าได้กล้าเสีย ไม่มีสิทธิ์เลือกมากเท่าไหร่ในชะตาชีวิตของคุณนะคุณจะลุยต่อก็เจ็บ นะจะอยู่เฉยๆก็เจ็บ นะเพราะฉะนั้นมีสิทธิ์เลือกอยู่ข้อเดียวครับลุยต่อครับไม่งั้นอยู่เฉยๆก็เจ๊ง นะผมลุยต่อดีกว่า The Moon บังเกิดขึ้นในโชคชะตาทำให้มนต์เสน่ห์มนต์จันทราเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาทำให้ท่านหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงอยู่ให้เป็น นะผมการที่ท่านมีเสน่ห์มากเกินไปจะทำให้ท่านนะผมต้องมานั่งชั่งน้ำหนักกับผู้คนเยอะแยะมากมาย นะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจการงานการเงินต้องชั่งน้ำหนักมนต์เสน่ห์เข้าไปเกี่ยวพัน มันเหมือนกับอะไรพร้อมที่จะทิ้งเรา นะครับถ้าเราปฏิเสธอะไรบางอย่างมันตัวเช็คนะครับสุขภาพทางด้านธุรกิจการงานการเงินหรือสุขภาพของตัวเอง โปรดเช็คให้ดีหรือดวงชะตาของท่าน นะครับผมเช็คให้ดีนะครับผมปัญหาต่างๆที่ทำให้ท่านเกิดความตึงเครียดนะครับผมรู้สึกอึดอัดรู้สึกย่ำแย่อารมณ์สองเพศเกิดขึ้น นับคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบไปปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด เตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชค ได้รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลแต่ว่าต้องไปศึกษาเล่าเรียนต่อปริญญาด็อกเตอร์ให้จบ นะผมเปรียบเสมือนนะครับนะผมนะครับถ้าท่านมีความรู้นั้นไปศึกษาหาความรู้ทางด้านนั้นก่อน จะได้แก้ไขปรับปรุงนะผมให้สังเกตจากคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งความประสบเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา นะผมและท่านจะได้ประสบความสำเร็จมีการแบ่งปันจัดสรรปันส่วน ทำให้ดวงชะตาเปิดรับทรัพย์โดยโชคให้คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบว่าจะไปทางด้านมืดหรือไปทางด้านสว่าง ครับคิดได้ดีนะครับด้านมืดแน่นอนไม่ใช่แปลว่าด้านมืดจะต้องทำให้ชีวิตท่านตกต่ำด้านมืดอยู่แบบเทาๆนะครับผมแต่มุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า นะครับผมด้านสว่างครับอยู่แบบสว่าง มุ่งตรงไปข้างหน้าก็ได้เหมือนกัน นะเพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดมองความเจ็บปวดเป็นพละพลังที่ต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนา การส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งเดอะสตาร์ แสงสว่างมนต์จันทราเกิดขึ้นในโชคชะตาให้ท่านลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคมันถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่เพราะว่านกน้อยจะนำพาสัญญาณ นะครับข่าวดีเป็นพิเศษเกิดขึ้นในโชคชะตานะทุกสิ่งทุกอย่างมีสัญญาณครับ เพราะนั้นท่านอยู่ให้เป็นนะเลือกในสิ่งที่ใช่ การถือดาบตั้งขึ้นบ่งบอกถึงตรงไปตรงมาโชคชะตาช่วงนี้อย่าใช้เล่ห์เหลี่ยมเยอะตรงไปตรงมานะครับเดี๋ยวมันจะพลาด นะครับผมตรงไปตรงมาไม่ต้องเล่ห์เหลี่ยมเล่ห์เหลี่ยมมันต้องใช้อยู่แล้วแหละคนเราอะนะครับผมแต่ว่ามันต้องตรงไปตรงมาเขาเรียกว่าตรงเป๊ะ นะครับเถนต้องเป็นเถน นะครับผมตรงเป๊ะนะครับอย่าไม่เป๊ะนะครับผมทุกอย่างต้องเป๊ะละเอียดตรงเป๊ะตามกฎแบบแผนประเพณี นะครับผมถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ทิปหมอซันได้ให้ค่าครูหมอซันได้ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีครับสวัสดีครับ